ไอ้หลุย
ครับครับพี่
ก็คือไอ้พี่จะถามว่าบ้านหลังแลน เนี่ยแลนนะบ้านบนอะ ดูโอนะ
ครับ
ปกติเองก็ไปงัดใช่ไหมนี่เองไม่ไปงัดก็คือเพราะอะไรเหรอไม่อยากมีปัญหากับพี่ใช่ป่ะ
วันนี้ครับ
อ๋อพอดีรันสองเมืองครับพี่ก็เลยไม่ค่อยอยากงัด
ครับ รถ
อ๋อแค่นั้นใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยไม่อยากมีปัญหากับพี่เลย
อืม
เดี๋ยวผมถามให้นะครับมันเป็นรถที่ผม
โอเค
เขายังไม่ตอบ
น่าจะคร่าวๆประมาณนี้ก่อนมั้งคือแก๊งอะตอนเนี้ย น้าสอสวัสดีครับ
ได้มา
สวัสดีครับพี่เกศสวัสดีครับ
ครับ คืองี้บ้านนะมันจะมีทั้งหมด3หลังตอนเนี้ยครับดูโอนะ คือผมมาเจอหมดแล้ว3หลัง แล้วผมถามบีทีคุยเขาว่าทำไมไม่ไปเขาบอกว่าเออเขาว่าไม่อยากมีปัญหาคือเขาไม่อยากมีปัญหากับผมเหมือนกันแต่จริงๆผมก็มันคือผลประโยชน์ของผมอ่ะผมก็เลยไม่อยากให้ใครมายุ่ง เข้าใจใช่ไหมครับ ก็คืออย่างนี้หลังนึงอ่ะผมจะให้พวกคุณอ่ะ ทุกคนเลยแต่ว่าคุณเล่นกันเองนะคือผมจะไม่เข้าไปยุ่งแค่หลังนึงครับแล้วผมจะเอาของสองหลังพวกคุณคิดว่าไงครับได้ไหม คือแบบอย่าไม่ต้องมายุ่งหลังของผมอะครับแค่สองหลังพอ แต่หลังหนึ่งผมจะปล่อยให้คุณงัดคุณจะงัดกี่โมงวันไหนกี่เวลาชั่วโมงไหนคุณอยากจะงัดกันยังไงคุณอยากจะคุมอะไรกันไงผมไม่สนใจนะ หรือว่าอยากจะให้แบบผมเข้าไปงัดสามหลังอะไรเงี้ยครับนี้ผมถามฮิโรชิกับบีทีถามหมดนะครับ อยากได้แบบไหนครับ
อันนี้ถ้าตามที่พี่สเก็ตพูดก็คือว่าถ้าสมมุติว่าไปงัดหลังที่ไม่ได้คุยกันไว้ก็เท่ากับจะมีปัญหาต่อถูกไหมครับ
ใช่ครับนอกจากผมมี story ครับ ถ้าผมมี story เข้าไปงัดได้ครับ ผมไม่ห้าม จะมีหลังบนหลังหนึ่งตรงเขื่อน ที่ผมจะปล่อยแล้วก็ให้พวกคุณเล่นกันคุณคิดว่าไงครับจะเอาแบบนั้นไหม บีทีว่าไงครับ ฮัลโหลครับ
ครับพี่ครับพี่
ครับพี่
ครับว่าไงครับเป็นอยากได้แบบไหนครับ
เออพี่ผมถามกันเองอยู่พี่แป๊บนึง
มีอยู่สอง way ให้ผมให้เลือกครับก็คือว่า ผมจะ ปล่อยปกติแบบนี้นะคือแบบเดิมพวกคุณมาเล่นได้ นะแต่แค่ยอมรับความเสี่ยงแค่นั้นเอง กับอีกหนึ่งก็คือผมจะปล่อยให้หนึ่งหลังพวกคุณก็ไปเล่นกันเอาเองผมจะไม่เข้าไปยุ่ง แล้วก็จะไม่เห็นแก๊งเดวิลเฮดไปหลังนั้นครับ
รับความเสี่ยงคือยังไงครับพี่
ความเสี่ยงก็ อย่างที่ BT กับเสียไม่ได้เขาโดนนะครับ ผมก็ต้องนิดหน่อยผมก็ต้องหาซื้อเรื่องประมาณนั้นครับมันก็คือแบบผลประโยชน์ของผมเหมือนกัน คือตอนนี้จะมีแก๊งฮิโรชิคุยกับผมก็คือเขาขอแค่ สองหลัง ที่คุยกับฟ้าก็คือวันหนึ่งขอสองหลัง ขอแบบ ขอเฉยๆอ่ะ เพื่อที่จะไม่อยากมีปัญหากับผม เพื่อที่จะไม่อยากมีปัญหากับผมหรือพวกคุณลองคุยดูไหมว่า อยากได้แบบไหน
พี่แล้วถ้าเป็นคือผมมองว่าทีนี้มันแก๊งพวกผมมันค่อนข้างแบบหลายแก๊งอะที่จะเล่นกันผม ว่าให้พวกผมสัก2 ล้านได้ไหมแล้วพี่ก็ล้านหนึ่งแบบไม่ยุ่งเลยอะ พวกผมก็จะไม่เข้าไปอย่างเงี้ยมันพอได้ไหมครับ ใช่เพราะว่าร้านนั้นพี่ก็ไอ้บ้านนั้นพี่ก็จะงัดแค่แก๊งพี่ใช่ไหมถ้าใครเข้าไปแหลมพี่ก็จะมีปัญหากับเขาถูกไหมแต่ว่า อีกสองบ้านก็คือเหมือนพวกผมก็ต้องแย่งกันเองอยู่ดีถูกไหมครับ
อืมใช่ครับ
ใช่แล้วถ้าพี่เหลือให้ผมบ้านเดียวผมมองว่ามันจะไม่ค่อย balance กับแก๊งที่มีไหมครับ
ผมถามหน่อยนะถ้าผมปล่อยให้สองแก๊งไอ้สองหลังใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมุติผมปล่อยให้สองหลัง มันจะมี นอกเหนือจากแก๊งผมแล้วถ้าพวกคุณแบบว่าไม่อาจจะเป็นฮิโรชิบีทีหรือแก๊งโจร
เอาเงินนะตัว
ที่เขามาคุมอย่างเงี้ย แล้วถ้าเขายังคุมอย่างนั้นอยู่อ่ะคุณจะแก้ปัญหาตรงนั้นยังไงครับ
ก็คือพี่จะบอกว่าถ้าสมมุติว่าพี่ไม่คุม ก็จะมีแก๊งอื่นคุมอยู่ดีถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับ ผมให้ได้นะสองหลัง ผมให้ได้สองหลัง
แล้วถ้าเหลือที่ ที่เดียวแล้วจะมีแก๊งอื่นยังคุมอยู่ไหมครับ ก็สุดท้ายพี่ก็จะปล่อยให้เขาคุมได้อยู่ดีถูกไหม ไม่ว่าจะเหลือกี่หลัง
คือจริงๆอ่ะร้านอ่ะที่พี่คุยกับตอนเช้าเหมือนจะมีแก๊งโจร คือเขามีเวลาคือเขาจะเฝ้าหน้าบ้านเขาจะไม่ปล่อยให้ใคร อันนั้นอ่ะคือตามหลักของเขาคือถ้าเรามีแรงเยอะกำลังเยอะเราก็ไปสู้กับเขา แต่ถ้าตามหลักของผมของพี่อ่ะพี่ก็จะเฝ้า
อืม
ไม่ให้ใครงัดเหมือนกันแต่ถ้างัดก็มาได้ก็คือเราก็มาเล่นตามปกติ
แล้วถ้าพี่จะปล่อยบ้าน ถ้าสมมุติว่าพี่จะให้พวกผมบ้านเดียว แบบเนี้ยแล้ว บ้านนั้นพี่จะ confirm ได้ไหมว่าจะแบบว่าไม่มีคนคุมอะ คุมแบบว่าคุมแบบที่จะคุมอะพี่เข้าใจที่ผมจะสื่อใช่ไหม
ตอนนี้ถามหน่อยว่ามีใครหาบ้านเจอมั่งยังนอกจากหลังเดียวครับ มีใครเจอสามบ้านยัง
เจอแค่สองพี่
เจอสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
BT เจอสองแล้วก็ออเดย์ก็เจอสองใช่ไหมครับเพราะผมเห็นออเดย์อยู่
ใช่ครับออเดย์
ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับเจอ
เจอสองครับ
อืม
สองครับ
ก็จะมีหลังสุดท้ายที่พี่เจอ เอางี้แล้วกันตามนั้นก็ได้ ลองดูนะถ้าผมปล่อยให้ผมเอาแค่หลังเดียวพอ ทุกคนเอาสองหลังตีแย่งชิงกันเอาเองแล้วกันแบบนั้นโอเคไหมครับ
แก๊งอื่นว่าไงครับอันนี้ผมแค่ลองถามเปิดทางเฉยๆครับ
ได้นะผมขอแค่หลังเดียวพอครับ
จริงๆผมก็ตามทุกๆคนครับ
อันนี้คือถามความคิดเห็นนะเพราะผมไม่ได้มาบังคับ พวกคุณว่าห้าม มายุ่งหรืออะไรนะครับ แต่ถ้าอยากได้แบบปกติเหมือนเดิมที่เป็นอยู่ ก็เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมยื่นข้อเสนออยากให้พวกคุณได้มาเล่นกันอีกหลังหนึ่งครับ
ผมโอเคแล้วพี่บัตรโอเคนะ
บอลเทนโอเคนะพี่
ก็คือ BT ก็คือสนใจที่จะ เล่นกันขอสองหลังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถ้าสองหลังอ่ะได้อยู่พี่ถ้าหลังเดียวผมว่าเหมือนคิดเหมือนหน้าซองอ่ะพี่แก๊งมันเยอะพี่
แต่ว่าถ้าเกิดแก๊งผมไป40ตลอดอย่างเงี้ยแล้วเขามา20แล้วมันก็สู้ไม่ได้อยู่หรอปะมันก็ต้องเอา 40มาชนกันอยู่แล้วมัน
ใช่ครับ
ใช่
ยังไม่ก็เรียกว่าผมคุมอยู่ปะ
เดี๋ยวก็จะบอกผมคุมหรือเปล่าพี่ถ้าผมไปเยอะ
อย่างนั้น ใช่อย่างถ้าฮิโรชิไป40อย่างเงี้ย หรือว่าแก๊งไหนไป40ก็ทั้งวันอย่างเงี้ยก็แก๊งนั้นก็คุมตลอดมันก็ ถูกไหมล่ะ
มันจะมีสอง way ครับน้องก็คือหนึ่งเราไป40ได้แต่อีก way หนึ่งก็คือถ้าเราทำเหมือนที่พี่ทำอ่ะคือใครไปแล้วเองมีแบบไอ้เหี้ยมาทำเหี้ยอะไรแบบด่าเขา
เหมือนมีปัญหาครับมีบับอะไรเงี้ย
ใช่ถ้าแบบนั้นอ่ะอันนั้นคือพี่มองว่ามันก็จะกลายเป็นที่ว่า ช่อง
ผมว่าถ้ามาแบบ 40แบบที่บอลเทนพูดผมว่ามันเป็นสิทธิ์ของคนพร้อมมากกว่า
อ่ะ แบบนั้นอ่ะ
ใช่
พี่ไม่อยากให้เหมือนกับที่พี่ทำกับเราอ่ะเข้าใจใช่ไหมบีที
เข้าใจครับพี่
เข้าใจครับพี่เข้าใจ
มันก็จะกลายเป็นเองก็ไม่สบายใจที่จะมาเล่นเองก็ไม่มาแล้วพอรู้สึกว่าเองไม่อยากมีปัญหากับพี่ ถ้าปล่อยให้เล่นเองก็ต้องเล่นเล่นเล่นกันเหมือนปกติอะที่เล่นกันอะก็คือห้ามบัฟห้ามอะไรกันนะครับแต่ถ้ามีปัญหาจริงๆเองก็จัดการกันเอา BT โอเคใช่ไหมครับ
ผมโอเคครับพี่
ผมโอเคพี่
แล้วไอ้เรื่องไทเทเนียมอะครับ กับเรื่องปืนอะ ถ้าเราเข้าเยอะอะเท่ากับตอนเนี้ย เหมือนกับราคาปืนอะ มันจะแย่งกันขายไหม เองคิดว่าไงอะ ราคาบาเรียลฟอนไฟสปริงกิบอะ อยากให้มันเป็นแบบไหนอันนี้พี่ถามเพราะสุดท้ายถ้า BT ได้เข้า พี่ว่าชิ้นส่วนปืนอะมันอยู่ข้างในอะมันก็พอเยอะพอสมควรนะ
คือแบบจะตั้งราคากลางขึ้นมาเหรอพี่หรือว่าไง
น่าใช่คิดว่าแบบนั้นไหมหรือว่าจะเอาราคาแบบต่างคนต่างขายอยากขายเท่าไหร่ก็ขายได้งี้ไหม มันไม่มีผลดีนะอันนั้นอะที่พี่คิดอะ อย่างราคาไทเทเนียมอะ ที่พี่กับแก๊งโจรเข้าอะ พี่ก็ดึงราคาประมาณ400,000ตอนแรกกัน 1M เขาขายต่ำกว่าราคาที่พี่ต้องการก็คือเขาก็โดนพี่ทำโทษอ่ะ งั้นเรื่องราคาปืนเดี๋ยวพี่ค่อยบอกอีกทีแล้วกันเนาะโอเคปะ นั้นเอาเป็นสองหลังสองหลังเดี๋ยว ให้แย่งกันไหมดีไหมครับ อันนี้ทอร์ริสป่ะครับเนี่ย ฮัลโหลครับ
ซัดหมดครับซัดหมด
อ๋อซัดหมดใช่ไหมครับ โอเคไหมครับเอาแบบนี้ไหม
ได้ได้ครับพี่
และฮิโรชิอะครับ สนใจไหมครับ
ได้ครับได้ได้ ทำที่พี่เกตว่าเลยครับ
ครับเอางี้พี่ไม่ได้แบบว่าอยากเข้ามาคุมหรือมาอะไรนะจัดการแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่ยังไม่ปล่อยให้พวกเรามามันก็ทำได้ใช่ไหมล่ะ เออแต่จริงๆพี่ก็อยากให้มางัดด้วยแต่ถ้ามันมีแก๊งไหน นอกเหนือจากนี้ ที่มันมาแล้วมันมากร่างแล้วมันมาด่าแล้วมันมาแบบทำแบบสิ่งที่มันไม่โอเคอ่ะเองก็บอกพี่แล้วกัน BT โอเคไหม
โอเคครับพี่
เออ พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นแก๊งไหนที่มันจะขึ้นเข้ามาคุมหรือว่าเข้ามาแบบกลางกับพวกเองอ่ะ เองบอกพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่ลงไป เล่นบ้านนั้นให้ เนาะประมาณนั้นดีกว่า นั้นพี่ขอหลังหนึ่งแล้วกัน อย่าไปยุ่งนะครับ หลังใหม่ ไอเราจะบอกเขาดีป่าวะ
พี่ถามเขาดีกว่าว่ารู้เขารู้จุดไหน
เขารู้แค่2จุดจุดไหนบ้างครับ BT รู้จุดไหนครับ
แลนเหลืองพี่กับ เขื่อน
แลนเหลืองกับเขื่อนเนี่ย
ถึงเวลาเขาก็รู้เองพี่ผมมาบอกไปเลย
แล้วก็
แลนเหลืองไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เหลืองไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
มันย้ายแล้วครับมันย้ายแล้ว
นั่นน่าจะเป็นออเดย์ที่รู้สองหลัง
ครับไม่พี่เกตถ้างั้นเราก็คุยกันก่อนไหมว่าเราจะปล่อยหลังไหนถ้าเขาไม่รู้
พี่พูดที่พี่จะเอาไว้ก็ได้ครับ ผมว่าจะได้ไม่มีคนยุ่งด้วย ถ้าพี่ไม่สะดวกพูดหลังที่เหลือ
ตอนนี้มันยังไม่มีคนรู้เลยไงสองหลังใหม่อ่ะพี่
มีออเดย์รู้ปะออเดย์หลังไหนมั้งครับ
รู้ตรงเขื่อนครับพี่ แล้วก็ตรง เลยอะไรนะ
โอเค
ผมรู้
ตรงแมสนะครับพี่
ผมรู้
ตรงแมสหลังหนึ่ง
แต่อีกหลังหนึ่งไม่มีใครรู้
เนี่ยอันนี้ก็คือผลประโยชน์ตอนนี้พี่ก็ยกให้เดี๋ยวจะบอกแล้วกัน แล้วเราก็ไปเล่นกันนะ ก็จะมี ตรงเขื่อน หลังนึงแล้วก็ทางไป เขาเวอร์ครับแมสเลนเนอร์จะอยู่ทางซ้าย บ้านลองไปหาดูนะ แล้วพี่จะปล่อยให้
ก่อนถึงปั๊มดีจีก่อนถึงปั๊มดี
ใช่ก่อนถึงปั๊มดีจีอยู่ซ้ายมือ และหลังของพี่อ่ะ ก็คือจะมีอยู่หลังนึง จะอยู่ตรงบ้าน ไอ้บ้านอะไรวะ
ร้านมือสองอ่ะไอ้วงเวียน
บ้านซีเจ
บ้าน GJ ใช่ปะ
ใช่
นะครับ ตรงนั้นพี่ขอนะ แค่หลังนั้นครับ โอเคไหมครับ อันนั้นคือบ้านหลังที่3เพราะพี่หากันทั้งคืนเหมือนกันนะ หากันแบบยันเที่ยงอ่ะกว่าจะได้มา
ไม่เราถ้าแบบเห็นแก๊งตรงนี้ไปบ้านซีเจนี่ยังไงดี
ถ้าเห็นไปนู่นใช่ไหม ก็เดี๋ยวว่ากันก็รับตามนั้นแล้วกัน โอเคฝากบอกฟ้าด้วยนะว่าไอ้ที่พี่จะแบ่งให้2ลูกอ่ะพี่ไม่ได้แบ่งแล้วเพราะว่าให้น้องมันจัดการแย่งกันเลย โอเคไหมครับ เนาะ
ได้ครับได้
ครับนั้นขอเป็นหลัง4 ทุ่มแล้วกันพวกเองก็เข้ามาแย่งกันนะแล้วพี่จะบอกให้ก็คือ หมอไม่มีก็สามารถงัดได้ปกตินะครับ ใครมาก่อนก็เอาไปก่อนนะอย่าไปแย่งกันนะ เดี๋ยวจะมีปัญหากัน นั่นก็ตามนั้นครับโอเคครับเอาไว้เจอกันนะครับ มีอะไรถามไหมนะฝอ
ไม่มีแล้วครับของพี่ confirm อีกทีคือตรงแถวบ้าน CJ เนาะใช่ไหม
ใช่ครับตรงนั้นครับ
โอเคครับ
ครับโนมันนี่ครับมีอะไร สงสัยไหมครับน้อง
ไม่มีครับพี่
เนาะนั้นเอาตามที่พี่บอกเนาะ
ได้ครับพี่ได้
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
งานนี้กิจกรรมใหม่ปะ
เอ้ พี่เกตอันนี้ถือว่านับ SMD เขามาฟัง
ไม่มาปล่อยมัน เออไม่มันไม่ฟังก็นั่นแหละก็ตามนั้นไม่พี่ไม่ต้องการให้นั่นมันมาฟังอยู่แล้ว
ไม่มาก็สละสิทธิ์
ฟักทองไหมพี่เกตฟักทองไหมไปเฮีย
ไปดีปะไปตรงบ้านฟรีเจพวกเราปะ
พี่เกตคือปล่อยไอ้สองหลังเลยใช่ปะ
ไม่งัดไปก่อนลีนี้งัดไปก่อน
ก่อนครับ
ลีนี้เหรอ
ใช่ใช่
พี่เกตครับพี่เกต
ครับว่าไงน้อง
ผมขอถามหน่อยมาได้ไหม
ครับ ว่าไงครับ
แล้วเงี้ยผมเจอแก๊งที่ไม่ชอบมางัดเนี่ยผมลั่นแบบที่พี่ลั่นได้ไหม
ลั่นแบบที่พี่ที่ลั่นอะนะ
เจอเหมือนที่พี่ลั่นใจผมอะ
เอางี้พี่เอาจงอ่ะพี่ที่พี่ปล่อยให้เล่นอ่ะพี่ก็อยากให้เองแบบได้เล่นกันอ่ะได้เล่นกันดีกว่าแต่ว่า เองอยากลั่นเหรอ
มันมีแก๊งที่ บางแก๊งใช่มันมีแก๊งที่ผมไม่ชอบอยู่แล้วกันพี่ใช้คำนี้ดีกว่าไม่ใช่ทุกแก๊งอะ
มันเข้าใจนะแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นเหมือนเดิมอ่ะพี่เอาเล่นปกติดีกว่าไม่ต้องไปลั่นดีกว่าเนาะถ้าสมมติเองไปลั่นปุ๊บกลายเป็น มันจะกลายเป็นคล้ายๆแบบใครมากูก็จะลั่นแม่งหมดทุกแก๊งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีอาจจะมีแก๊งที่ ใหญ่กว่าเองขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะลั่นเองกลับก็ได้ไง
อันนี้เข้าใจพี่อันนี้คือปกตินะพี่
เอาแบบนั้นก็แต่ถ้ามันมีนิดหน่อยจริงๆ
แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบว่า
มันลั่นมาก็ลั่นกลับแค่นั้นเอง
ไม่แบบไม่เชิงลั่นกลับพี่สมมติว่า เรียกว่าอะไรพี่มันหลุดหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือผมก็เล่นได้ปกติ
ได้ครับได้ปกติเลยครับ
เกตพี่เกตปล่อยเขาลีน่าใช่ปะ
ลีน่านะลีน่าลีน่าโอเคปะ
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ไปตรงบ้านเราดิบอส ตรงที่ไอ้นั่นน่ะตรงที่เราคุมอ่ะ